ทางด้านของรองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับออกมายืนยันว่าไม่เคยสนับสนุนให้มีนายกรัฐมนตรีคนกลางโดยเตรียมหารือกับฝ่ายกฎหมายนะครับในการยื่นเอาผิดการเลือกประธานวุฒิสภาพร้อมกันนี้ได้มีการเรียกร้องต่อสื่อมวลชนนะครับที่ถูกคุกคามแจ้งความมีว่าม็อบ ขออภัยนะครับพร้อมกันนี้ก็ได้มีการเรียกร้องต่อสื่อมวลชนนะครับว่าให้มีการแจ้งความกับม็อบประชาธิปัตย์ครับ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการม็อบประชาธิปัตย์ประกาศให้ประธานศาลปกครองประธานศาลฎีกาและประธานศาลรัฐธรรมนูญร่วมกันหารือเพื่อกำหนดแนวทางการหาทางออกของประเทศ ภายหลังจากที่นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยได้รับเลือกเป็นประธานวุฒิสภา โดยเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นบททดสอบว่าผู้แทนจากองค์กรต่างๆจะยอมถูกข่มขู่คุกคามหรือไม่ นอกจากนี้ยังเตรียมหารือกับฝ่ายกฎหมายเพื่อยื่นเรื่องร้องเรียนการเลือกประธานวุฒิสภาเมื่อวานนี้เนื่องจากเห็นว่าเป็นการดำเนินการที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
พรรคเพื่อไทยเห็นว่าการประกาศดังกล่าวนั้นจะถือเป็นบททดสอบบทสำคัญ ของคณะบุคคล และตัวแทนองค์กรทั้งหลายเหล่านั้น เป็นการทดสอบว่าจะยินยอม ให้นายสุเทพนั้นข่มขู่คุกคามหรือไม่ หรือจะออกมาช่วยนายสุเทพ ให้ได้เป็นรัฐาธิปัตย์ อย่างอุกอาจและก็เปิดเผยหรือไม่ สังคมจะได้เห็นกันครับว่าบุคคลและองค์กรที่นายสุเทพได้ประกาศเรียกมานั้นจะให้ความร่วมมือหรือไม่ รวมถึงความพยายามที่เลือกประธานสวจนได้นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยมา เพราะชัดเจนนะครับว่าขัดกับพระราชกฤษฎีกาเปิดประชุมสภาวิสามัญและขัดรัฐธรรมนูญแน่นอน ซึ่งเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยโดยฝ่ายกฎหมายนั้นจะมีการยื่นร้องให้มีการตีความ
ส่วนกรณีที่ม็อบประชาธิปัตย์นำมวลชนไปปิดล้อมสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆถือว่าเป็นการคุกคามสื่อมวลชนทำลายรากเหง้าประชาธิปไตย โดยเรียกร้องให้สื่อมวลชนที่ถูกคุกคามแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์ นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แสดงจุดยืนว่าเห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าวหรือไม่ โดยพรรคเพื่อไทยจะทำหนังสือถึงองค์กรสื่อสากลเพื่อให้เข้ามาตรวจสอบพฤติกรรมของม็อบประชาธิปัตย์
แต่ที่แปลกประหลาดคือนายชวนนท์บอกว่าการกระทำดังกล่าวของกปปสนั้นไม่ผิดกฎหมาย ทำได้ ไปปิดล้อมเฉยๆไม่ได้บุกรุกสถานที่ไม่ได้ไปข่มขู่คุกคามใคร พรรคเพื่อไทยขอเรียนนะครับว่าพรรคเพื่อไทยขอประณาม การคุกคามสื่อ การข่มขู่สถานีโทรทัศน์ ทุกช่องของกปปส.เพราะสื่อมวลชนนั้นเป็นฐานันดรที่สี่ของสังคม พรรคเพื่อไทยขอเรียกร้องครับ ให้สื่อมวลชนทุกช่องผู้บริหารทุกสถานี ได้โปรดออกมาแจ้งความเอาผิดดำเนินคดีกับกปปส.อย่างเร่งด่วน และสังคมจะได้เห็นครับว่าสื่อช่องไหนค่ายใด ที่ไม่แจ้งความไม่เอาผิดอย่างเร่งรีบเร่งด่วนนั้นแสดงว่าท่านอาจจะรู้เห็นเป็นใจ พรรคเพื่อไทยจะได้ทำจดหมายครับไปยังองค์กรสื่อสากล สมาพันธ์นักข่าวระหว่างประเทศให้เข้ามาดำเนินการ
รองโฆษกพรรคเพื่อไทยยังยืนยันด้วยว่าพรรคเพื่อไทยไม่เคยเสนอชื่อนายชาญชัยลิขิตจิตถะเป็นนายกรัฐมนตรีคนกลางตามที่มีกระแสข่าว และจะคัดค้านการดำเนินการใดๆซึ่งไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย รวมทั้งสนับสนุนให้กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.เดินหน้าต่อสู้เพื่อรักษาระบอบประชาธิปไตยจนถึงที่สุด